คุณกำลังมองหาร้านกด game pass ราคาโคตรถูกอยู่ใช่หรือไม่ ผมแนะนำร้านนี้เลย Shopfarm บริการกด game pass แมพ BloxFruits แมพ Kinglegacy แมพ All Star และแมพ Anime fighter แถมยังมีบริการอื่นๆในเพจอีกมากมาย ใครสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ
เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map All Star กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสปอย story ด่านใหม่นะครับ แล้วก็จะมาสปอยตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้เนาะก็ถ้าใครอยากรู้แล้วนะครับว่าเป็นตัวอะไรทุกคนก็ไปดูกันได้เลยนะครับ เอาเลยครับก็ช่องของคนที่เขาทำการสปอยมานะครับก็คือช่องนี้นะครับที่ผมเคยทำคลิปสปอย story ด่านเอเนลไปเนาะนะครับก็คือมาจริงๆนะเออคือมาจริงๆนะที่เขาสปอยมานะครับก็คือมาจริงๆนะครับก็ข้อมูลนี้น่าจะเชื่อถือได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่าครั้งที่แล้วก็มาจริงๆนะครับอันนี้น่าจะเป็นอ่าเป็น modder นะครับของ All Star นะครับน่าจะมีความน่าเชื่อถือได้นะครับก็สำหรับใครที่อยากติดตามนะครับก็ช่องนี้นะครับติดตามกันได้นะครับส่วนตัวผมก็ติดตามไปแล้วนะครับเออเพื่อจะได้ทราบว่ามีตัวอะไรเข้ามาใหม่บ้างเนาะก็นี่นะครับคลิปล่าสุดของเขานะครับลงเมื่อ สิบสาม ชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมอัดประมาณวันที่ ยี่สิบสอง มีนานะครับแล้วก็ประมาณตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบ นะครับเออก็ประมาณนี้นะครับสิบสาม ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเข้าไปเลยนะครับชื่อคลิปเราก็จะเห็นคำว่าซันจิหกนะครับแล้วก็ New Story Mode นะครับแล้วก็จริงๆคือตัวเนี้ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยที่ผมอัดอยู่คือตัวนี้มันมาแล้วนะครับมาในตู้ตู้ทองเนาะเออในตู้ทองนะครับใครที่เจอก็ไปสุ่มกันได้นะครับก็ตามชื่อคลิปก็น่าจะบอกกันแล้วนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับตัวที่แบบเป็นแบบตัวหลักของคลิปนี้นะครับเออตัวที่เขาบอกมาเนี่ยนะครับเริ่มแรกทุกคนจะเห็นไอ้พวก ตัว เหมือนเป็นนักเวทเลยอันนี้ผมไม่มั่นใจนะอันนี้คือผมไม่มั่นใจว่ามันคือนักเวทหรืออะไรนะครับแต่ว่าเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตตรงชื่อนะครับอ่าเป็นโจรนะครับเออเป็นโจรนะครับมีโจรหนึ่งโจรสองโจรสามนะครับก็ถ้าใครรู้ <laughs> ว่าจะมาจากอนิเมะเรื่องไหนก็คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าดูตามชื่อเนี่ยนะครับมันจะมีอะไรบ้างเนี่ยโลโลฮันอันนี้มาแล้วนะครับโลฮันนะครับนาโอฟูมิก็มาแล้วเนาะใช่ป่ะอิทาจิก็มาแล้วนะข้างบนเนี่ยอิทาจินะครับซันจิใช่ป่าวะซันจิวาโนะอ่านะครับนี่ครับทุกคนชื่อซันจิวาโนะก็คือน่าจะเป็นซันจิจากภาควาโนะคุนินะครับแล้วก็เอมิยะนะครับอันนี้น่าจะมาอยู่แล้วนะครับก็ถ้าผมลงคลิปไปอัปเดตเมื่อไหร่ก็น่าจะมานะครับเออเนี่ยไอพวกที่เนี่ยมาเขาเรียกนะไอพวกที่ตัวอยู่ในเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมาในอัปเดตหน้าทีเดียวเลยนะแล้วก็ไอพวกนี้จะเป็นพวกตัว story ใหม่นะครับสามตัวเนี่ยน่าจะเป็นเขาเรียกไงตัววัตถุดิบมั้งอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับอาจจะเป็นตัววัตถุดิบนะครับ แล้วก็ไอ้ ยี่สิบสี่ เค นะครับไอ้ ยี่สิบสี่ เค Go เนี่ยเออคือเป็นแรปเปอร์นะครับเป็นกิจกรรมแรปเปอร์จับมือกับ All Star อะไรไม่รู้ของมันนะครับเออก็คือมาแล้วอันนี้คือมาแล้วนะครับมาแล้ว แล้วก็ชิโนบุนะครับมาแล้วเนาะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอะไรนะคู่หูหรือเปล่าของนาโอฟุมิใช่ปะของพระเอกผู้กล้าโลใช่ไหมเออผมไม่ทราบแต่ว่ามาแล้วนะครับก็คือไอ้สามตัวเนี้ยเอาไม่ดิสี่ตัวโลโลหังด้วยนะครับโลหังด้วยแล้วก็ชิโนบุนะครับแล้วก็ตัวนี้แล้วก็แรมนะครับก็คือมาแล้วในกล่องสามนะครับก็จะเหลือตัว อ่าตัวโจรวัตถุดิบพวกนี้แล้วก็เอมิยะหกดาวแล้วก็ซันจินะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าอัปเดตหน้าซันจิหกดาวจะมาพร้อมกับเอมิยะหกดาวนะครับใครที่อยากได้ซันจิหกดาวเก็บไปเลยครับทุกคนเก็บซันจิห้าดาวขึ้นไปหกดาวเนี่ยผมเนี่ย ผมรับประกันว่าตัวหกดาวเนี่ยน่าจะโหดนะครับอาจจะเป็น meta story หรือไม่ก็เป็นอ่าพวก meta อิน meta board อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูโมเดลตัวกันนะครับผมอ่ะเออพูดซะยาวไม่ได้ดูโมเดลตัวเลย นี่นะครับก็เนี่ยจากรูปก็จะเห็นไอตัวสามหน่อนะครับสามหน่อผจญภัย <laughs> นะถ้าใครคุ้นๆชุดนะครับนะชุดประมาณนี้นะครับว่ามาจากอนิเมะเรื่องไหนก็คอมเมนต์บอกมาหน่อยผมไม่เคยดูเลย <laughs> นะครับไม่เคยเห็นแบบชุดสูทแบบนี้เลยนะครับผมดูครั้งแรกผมนึกว่าจอมเวทแล้วเนี่ยนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นโจรหรือจอมเวทนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปนี่ก็อ่ะเป็นเอมิยะชิโร่นะครับอันนี้น่าจะเป็นร่างร่างหกดาวนะครับร่างหกดาวแต่มันก็คล้ายๆร่างสามดาวเนาะไอ้สี่ดาวดิเออ คล้ายๆกันเนาะ <laughs> นะครับหรือไม่คล้ายวะอาจจะมีเปลี่ยนตรงนี้แล้วเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ จำไม่ได้ โอเค ก็สำหรับตัวต่อไปอันนี้ก็เป็นตัวอ่าแรปเปอร์นะครับแรปเปอร์นะครับก็ช่างมันมาแล้วมันเข้าเกมมาแล้วนะครับช่างมัน นะครับอ่ะต่อไปทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดนี่เลยครับทุกคน ซันจิครับ ซันจิหกดาวครับทุกคน นี่นะครับ สีสีผมไม่รู้ว่าในมังงะในอนิเมะมันเหมือนไหมอะแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นการเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับ เออ แบบใครบอกว่าเอ้ยไม่ใช่ซันจินะพี่อาจจะเป็นพี่ชายเออพี่ชายน้องชายอะไรก็นั่นแหละนะครับเออแต่ซันจิมันเป็นลูกคนเล็กสุดเนาะใช่ไหม <laughs> แล้วก็ อันนี้เหมือนฝรั่งเขาบอกมาว่ามันเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับแต่มันคือซันจินะทุกคน คือเป็นซันจิเวอร์ชันเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับเออประมาณนั้น <laughs> แล้วก็ผมอยากให้มันไอ้นี่มาเลยเนี่ยมันไม่ค่อยเท่เลยถ้าเป็นผมเหลืองแบบซันจิร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะเท่อยู่เนาะเออนะครับแต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นพี่ชายก็ได้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนซันจิก็ผมคาดเดาไว้ว่าน่าจะมา ภายในอัปเดตหน้านะครับเออไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตวันไหนน่าจะอัปเดตวันพุธนะครับพุธที่ยี่สิบสามมีนานะครับเออก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผมนะตอนนี้ก็ทำการดู spoil ไปก่อนแล้วกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเออก็ไปละเจอกันครับผมนะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะว่าทุกคนคิดว่าเป็นตัวอะไรนะครับเออแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับทุกคน